ดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับจะพามาเดินเลาะถนนวัฒนธรรมผู้ไทยหนองสูงนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมซึ่งจัดขึ้นนะครับเป็นครั้งที่ 15 แล้วก็เป็นงานปั่นสนุกสูดโอโซนหนองสูงถิ่นผู้ไทยครั้งที่ 7 ด้วยนะครับ สำหรับสายปั่นเพื่อจะมาชมบรรยากาศ สูดโอโซนอันสะอาดสะอาดของเขตอำเภอหนองสูงครับ แล้วก็นี่ก็เป็นขบวนต้อนรับคณะนักปั่นนะครับที่จะแห่เข้าไปยังถนนวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ เฮือนอัญญาหลงนะครับ อยู่ในโซนกิจกรรม ก็เปรียบเหมือนได้กับว่างานนี้จัดทีเดียว2งานเลยนะครับ
สงสัยไม่ได้น้ำยาด้วยดิ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
กำนันเมน
ที่ได้ยินเสียงตีอยู่นั่นนะครับก็เป็นกลองตุ้มนะครับก็จะเป็นกลองสองหน้ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนติเมตรยาว40เซนติเมตรขึงด้วยหนังทั้งสองหน้านะครับตัวกลองก็จะทำจากไม้เนื้อแข็งก็ขึ้นหน้าด้วยเชือกหนังกลองตุ้มนี้ ก็จะเล่นกันในหมู่ชาวผู้ไทยนะครับมีมานานแล้วนะครับแล้วก็ใช้ ผสมในวงดนตรีประกอบหมอลำร่วมกับแคนพิณปี่ลูกแคน อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับกลองตุ้มนะครับเพราะแถวหนองสูงเนี่ยส่วนมากขบวนแห่ก็จะเป็นแบบ มีกองตุ้มนะครับมาร่วมแห่ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่นี่ครับ ส่วนสำหรับวันที่ปั่นจักรยานสูดโอโซนนะครับก็จะเป็นในวันถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ พี่ๆทีมงานนักปั่นนะครับก็กำลังทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ ยังไม่มาถึงก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนแห่ก็ได้เคลื่อนออกจากโรงเรียน ก็จะเคลื่อนเข้าไปยังถนนสายวัฒนธรรมของอำเภอหนองสูงนะครับอยู่ ขบวนแห่ก็จะเดินผ่าน ถนนคนเดินนะครับเพื่อไปสักการะอนุสาวรีย์เจ้าเมืองนะครับของอำเภอหนองสูง บริเวณงานนี้นะครับก็จะทำเป็น บ้านโบราณนะครับเป็นเฮือนโบราณไว้นะครับ จะทำติดตั้งไว้ตลอดเลยนะครับก็มา ชมได้นะครับสวยงามครับตกแต่งถ้ามีงานยิ่งมีงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว แต่ในวันนี้นะครับในโซน บ้านโบราณนี้นะครับก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากนะแต่ตอนค่ำก็จะมีกิจกรรม ดนตรีเปิดหมวกของกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาเดิน ช็อปเดินหาเลือกซื้อของกินนะครับ ร้านค้าในชุมชนก็ ทั้งต่างถิ่นด้วยครับแม่ค้าทั้งในท้องถิ่นแล้วก็ต่างถิ่นก็ จะมาขายของกันที่นี่ ก็บรรยากาศน่าเดินนะครับเพราะว่าอยู่ริมหนองด้วยนะครับเป็นหนองน้ำของอำเภอหนองสูงแล้วก็วิวทิวทัศน์เนี่ยก็จะเห็นภูนะครับ เห็นภูเขาที่อยู่ ข้างๆนะครับ เป็นวิวที่สวย วันนี้นะครับบ่าวปุ๊พาเลาะกับคนภูไทห้องแซงก็มาด้วยนะครับ ขบวนแห่กองตุ้มก็ กำลังตามหลังผมมานะครับ เดินแห่ผ่านยังถนนคนเดินเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านของทุกทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงบ่เนาะ ได้ยินแต่เสียงกองตุ้มนะคะ
จอย
ครับผม
กลับมาขอสวัสดีพ่อแม่เป็นทางการ ทดสอบ1 2 3
ทดสอบค่ะ สงสัยไมค์ของเรานี่คือกลองตุ้มมันดังไป ยิ้มไว้ก่อนค่ะ
แป๊บนึงนะ
ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านใช่แล้วค่ะ
นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะณลานบริเวณ โฮงอัญญาหลงนะคะของเราก็กำลังต้อนรับนะคะนักปั่นจากทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะเสื้อเหลืองๆนี่น่าจะเป็นนักปั่นใช่ไหม
นะคะ ใช่ ค่ะขอต้อนรับนักปั่น
กลองตุ้มนะคะแล้วก็ น่าจะเป็นฆ้องนะคะแล้วก็มีฉาบนะคะแต่ว่าพอมาประสานเสียงกันแล้วสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะในวันนี้นะคะ
งานหลังส่วนของตุ๊ก บ้านชุมชนของเราเนาะหรือว่าเป็นของเราสูงเลยวันนี้มาร่วมงานปั่นสูดโอโซนนะคะ ในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะเป็นครั้งที่น่าจะเป็นครั้งที่7 นะคะ
ครั้งที่ 7แล้วสำหรับการปั่นสูดโอโซนค่ะ
แต่สำหรับนักท่องเที่ยว
ตอนนี้ทีมงานผู้นำแล้วก็ได้พา ขบวนนักปั่นนะครับมาสักการะนะครับพระอนุสาวรีย์พระไกรสรราชนะครับเจ้าเมืองผู้ก่อตั้งเมืองหนองสูงนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของนักปั่น และผู้ร่วมงานครับ
นักปั่นนะคะนักท่องเที่ยว ทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานถนนคนเดินนะคะ
บรรยากาศดีครับมองเห็นภูเขาแล้วก็
วันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือชวนชิมพาแลงแยงสาวผู้ไทยไปปั่นจักรยานค่ะ
อยู่ริมหนองด้วยนะครับสถานที่จัดงาน นั่งกินพาแรงนะครับ
ภาษาภูไทยด้วยนะ
และก็ สามัคคีวิทยาสองคนข้างหน้านะคะ
แล้วก็มี การฟ้อนต้อนรับนะครับจาก
ไม่รู้จักชื่อน้อง
ชาวอำเภอหนองสูง
น้ องแกนนะคะ และอีกคนหนึ่งน้องเจปังนะคะ น่ารักทั้งสองคนนะคะทราบข่าวว่าทั้งสองคนนี้เป็นตัวแทน นักเรียน ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะคะในกิจกรรมนาฏศิลป์ค่ะ
น่าล่ะฟ้อนสวยงาม
รำสวยยิ้มก็สวยนะคะ จอยกับย้องของไปข้างหน้าย้องไปข้างหลังดีกว่า
โอ้ยซับเบอร์ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะป้านอนกับตำมะฮุงกับแซ่ฟ้อนกับแซวเพื่อนเราด้านหลังหมดแล้ว
คุณแม่
แล้วเป็นคุณนายผู้ช่วยใช่ไหมคะ
ฟ้อนสวยเหมือนกัน
และที่ขาดไม่ได้ค่ะพี่ประหลัดนี้นะคะทุกงานนะคะนำคณะแม่บ้าน
มาอยู่ภูไทยเป็นสาวภูไทยเต็มตัวแล้วนะคะพี่ประหลัด ฟ้อนเป็นเหมือนเราสองคนเนาะ บอกว่า
เป็นเอกลักษณ์ของสาวไทยเลยนะคะที่ติดมวยไว้อยู่บริเวณเก้าหกนะคะ
ลงมาก็จะเป็นผ้าสบาย ภาษาภูไทยเขาเรียกว่าผ้าเก็บ
เก็บ
ยืนยันเก็บ
มีลวดลายที่แตกต่างสวยงามใช่เลย ในช่วงต่อไปนะคะเป็นการแสดงที่วันนี้ เราได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงนะคะนำการแสดงที่ถือว่าเป็น ศิลปวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือปี่ภูไท
ใช่ค่ะอันใหญ่อยู่หน้าเวทีนะคะ <laughs> อยู่มุม
ใช่ค่ะซึ่ง ชื่อชุดการแสดงว่าชิมพาแลงแยงสาวผู้ไทยเสียงปีกกังวานไกลส่งแรงใจไทยปั่นจักรยานค่ะค่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักแสดงจากโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงด้วยค่ะ
ชุดการแสดงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงเป่าปี่ ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงนะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการแสดงจากโรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงค่ะ สำหรับ